อยู่กกตูมเนาะ
สวัสดีค่ะ FC tukta saowsuphan channel นะคะ
อยู่เกอใครอยู่
หนึ่ง
ใช้บ่ได้เลยอะโทรศัพท์เป็น
เดี๋ยวขอไลฟ์ไปกันเลยหรอก ส่งให้
ท่านมีคุณภาพน่ะอย่างละได้เอาเลย
ขอเลยขอไลฟ์เลยเด้อ
คนเดียว
มีหมอลำมาด้วยครับไม่คุ้มหมอลำด้วย
ไม่เป็นไรอ่ะขอไปเลย ความพร้อมไม่ค่อยมี
ขออนุญาตนะครับ5 4 3 2วันนี้
ใจบุญมาก
เด้อครับเด้อมื้อนี้ล่ะ อาจารย์โสโชคผู้นนตาหรือว่าดรโสโชคผู้นนตาศิลปินมรดกอีสานนะครับหรือว่าที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการสภาศิลปะและวัฒนธรรม นะครับสภาผู้แทนราษฎร มื้อนี้มา แวะบ้านน้องชมพู่นะครับ เป็นชาวผู้ไทยบ้านโคกคอกเนาะ แต่ว่าเราไปทำบุญ อยู่นกโคกศรีสุพรรณเลยแวะมานะครับก็จะได้เป่าปีกับน้องอิงนะครับน้องอิงนี่เป็นผู้หญิง ขอเป่าปีแล้วเป่าแคน นะครับส่งดวงวิญญาณให้กับน้องชมพู่สู่สวงสวรรค์นะครับ
ขอรองเท้านะคะ วันนี้ผู้ไทยพัดถิ่นไปอยู่ไกลขอเสนอเล่าฟ้อนของผู้ไทยเรา ฟังเสียงปี่ผู้ไทย ตั้งแต่กกแต่เขาประจำเฮาเผ่าผู้ไทยผู้ตระกูล ถ้าเข้มแข็งเฮาไปอยู่ไกลบ้านใน40กว่าปีที่ไปอยู่ชัยภูมิแต่เฮาก็ไม่ได้ลืม ถิ่นผู้ไทยก็ได้หล่อหลอมลูกหลานอนุรักษ์รักษาจารีตประเพณี และคำเว้าคำจาเนาะ เสียงผู้ไทยดั้งเดิม
อุ้ยดี มื้อนี้มาฮอดมื้อนี้กกอกคำนี้ ขอส่งดวงวิญญาณเฮอน้องชมพู่นี้ขึ้นสู่ดวงสวรรค์เด้อคำเอ้ย อุ้ยดีชมพู่ได้จากโลกนี้ไปแล้ว ขอแนวมาดีมาตุ้มมาส่ง ขอดวงวิญญาณขอเทพเจ้าทั้งหลายจงรับดวงวิญญาณไปไว้ เฮ้อเจ้าขึ้นสู่สวงสวรรค์เด้อชมพู่เอ้ย
เสียงปี่เสียงแคนนี้เกิดอยู่ในบ้านผู้ไทยอำเภอเขาวง อำเภอกุชินารายณ์อำเภอแถว คำบงหรือว่าแถวทางกำมุกดาหารนครพนมสกลนคร ปี่ผู้ไทยแคนผู้ไทยเกิดแต่ถิ่นแผ่นดินสูงเกิดแต่ป่าพงไผ่ไม้ยางยูงป่ามืดมุ่งกับมิท้อผู้ไทยอยู่พ่อเพียงเลย
มื้อนี้เด้น้องอิงนี่แล้วได้มาเป่าแคนไล่ลำผู้ไทยให้ฟัง ส่งดวงวิญญาณน้องชมพู่ให้ขึ้นสู่ดวงสวรรค์ เกิดชนะให้ได้เป็นมหาเศรษฐีเด้อคำเอ้
ได้ค่ะ
ย
คุณใจ พี่ชัยขอบคุณค่ะ ต้องจ้องเด็กมาลำแล้วเด็กเขาจะเล่นเข้ากับเกมเนาะเนาะ <laughs> ของงานนี้เป่าไม่แข็งค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสู้ๆนะคะสู้ๆเดี๋ยวแม่ไปตั้งค่าก่อนนะคะไปทำหากินโอ้ยไม่เป็นไรค่ะคุยกับผู้ปกครองเสร็จแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้กำลังทำหนังสือนะจะให้ผู้ปกครองเซ็นให้เรียบร้อยนะเพราะว่า
ขอบคุณครับ
เพื่อป้องกันนะคะ
ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อ
ก็จะได้ไม่มีคำครหานะ
ส่งดวงวิญญาณน้องชมพู่
เอาไล่ที่ถนัด
แต่ว่า
ครับพอแล้วเนาะวันนี้
เป่าตะแคง เอา
นะครับ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ที่ เป่าคือเป่าอะไรคะเป่าแคนเป่าแคน
แคนกับผู้ไทยพัดถิ่น
ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตาม
ค่ะผู้ไทยพลัดถิ่น
ไปอยู่ชัยภูมิ
tukta saowsuphan channel ด้วย
ชัยภูมิ
เกือบ 40 ปีแล้วก็หล่อหลอมให้ลูกหลานนะเว้าผู้ไทย
นะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะเชิญเชิญด้านหน้าเลยค่ะเชิญด้านหน้า
ไปอยู่ซิเลยกะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
แม่ชื่อว่าแม่สถาพรผู้ไทยสถาพรได้พัดบ้านพัดเมืองไปอยู่แถว เมืองเจ้าพ่อพญาแลเกือบ40 ปีแต่หล่อหลอมเพื่อทั้งครอบครัวนะเว้าผู้ไทยแล้วก็แต่งตัวแบบผู้ไทยมีวัดและเป็นผู้ไทยสามเผ่า
ค่ะ
ผู้ไทยมุกดาหารนครพนมสกลนครและกาฬสินธุ์ค่ะคำเว้าคำจาและการแสดงได้ไปอยู่ที่ศูนย์ภูมิปัญญาไทยชัยภูมิค่ะมื้อนี้
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ได้โอกาสมาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องทางกกอกและก็ละไป ทางโคกศรีสุพรรณไปเตางอยโคกศรีสุพรรณไปซอยบุญซอยงานเนาะก็อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุคนเด้อเพื่อเบิ่งรายการของยูทูบเบอร์เนาะผู้เป็นน้องๆยูทูบเบอร์
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ก็เฮอกว้างเฮอขวางเฮอเจริญรุ่งเรืองเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ไปทางเหนือทางเตอก็เฮอกว้างขวางเฮอเจริญรุ่งเรืองเฮอ อยู่ดีไม่แห้งแคล้วคลาดไปยันตรายทั้งหลายทั้งปวงมันยืนมันยืนจุกเจ้าเฮาหันสุขคนเด้อสาธุสวัสดีค่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณ แนะนำตัว
ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วนะครับผมนะฮะ
จ้า
จบแล้วนะคะ
ย่านฝนตกหำ
ค่ะ
จ้าจ้า
เป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกคนเลยนะคะจาก
ครับผมนะไงก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ขอบคุณ
tukta saowsuphan channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ